สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูน และสถานประกอบกิจการจังหวัดลำพูน ร่วมจัดกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี 2564 สานพลังเครือข่าย จป.สู้วิกฤต เพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน เป็นแขกผู้มีเกียรติในพิธีมอบสิ่งของอุปโภค บริโภค และเงินเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภค บริโภค ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลลำพูน และโรงพยาบาลสนาม เพื่อใช้ในการสนับสนุนภารกิจดูแลผู้ป่วยโควิด-19 อาทิเช่น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ น้ำดื่ม ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเงินเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ชุดเวชภัณฑ์ ในวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงพยาบาลลำพูน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานรับมอบ
พัฒนาคุณภาพชีวิตถือหลักสุจริตรวมคิดร่วมทำนายจ้างอยู่ได้ ลูกจ้างก็สุขใจล้ำภายใต้หลักนิติธรรมนวัตกรรมร่วมสร้างชาติไทย จะอุทิศตน ทุกคนร่วมมือประสานเป็นเทวดาแรงงานเคียงข้างทุกท่านให้ก้าวต่อไป ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่อคติใดๆยินดีที่จะรับใช้ด้วยความจริงใจ จากกสร.